ท่านอธิการถามว่าฝาก ไปไหว้ท่านอธิการ
เทศน์มหาชาติ และพิธีพุทธาภิเษกพระเชียงแสนปรกโพธิ์ 5 พลังแผ่นดินจำนวน 7 ท่านครับ เพื่อร่วมแถลงข่าวบ่ายนี้ครับผมต่อไปครับผมขอเรียนเชิญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุทัศน์ คล้ายสุวรรณครับรองอธิการบดี
กระผมในนามของคณะกรรมการจัดกิจกรรม งานประเพณีเทศน์มหาชาติ 5 แผ่นดิน และพิธีพุทธาภิเษกพระเชียงแสนปรกโพธิ์ 5 พลังแผ่นดิน ไทย ลาว จีน เมียนมา และกัมพูชา เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลอง 50 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย
ผมรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากนะครับ ที่ได้ ให้มีส่วนร่วมในงานบุญใหญ่ครั้งนี้ แล้วก็ได้มีส่วนในการ ออกแบบพระ เหรียญองค์สำคัญในครั้งนี้นะครับ ได้ออกแบบให้พระปกโพที่ทำองค์นี้ต่างจากในอดีตนะครับ ให้มีลักษณะผสมผสานนะครับ ระหว่างพระสิงห์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นพระของ จังหวัดเชียงราย เชียงแสนสิงห์หนึ่งครับ ศิลปะของอาจารย์เฉลิมชัยมาผสานกันนะครับ เป็นพระ องค์นี้นะครับ มีการทำพิธีที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับ ผมในฐานะที่เป็นศิลปินนะครับ ออกแบบแล้วก็สร้างพระมาหลายรุ่นนะครับ ผมถือว่ารุ่นนี้ น่าจะพิเศษที่สุดนะครับ ที่มีการปลุกเสกหรือว่าทำพิธีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคย ออกแบบมาเลยนะครับ
ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายได้มอบหมายกับผมเนี่ยได้ประสานท่านอาจารย์ทรงเดชนะครับว่าเราอยากมีโจทย์ทำ50 ปีเราจะทำอะไรสุดยอดก็ต้องเป็นพระเชียงแสนนะครับท่านอาจารย์ทรงเดชกับมองเพิ่มเติมว่าเราจะต้องผสมผสานถ้าเราไปทำเรียนแบบของเก่าเนี่ยเราก็สู้ของเก่าไม่ได้ท่านคณบดี คณะมนุษยศาสตร์นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปฏิพันธ์ยานุกุล ได้ตั้งชื่อว่าสิงห์แสนล้านชื่อรุ่นนะครับสิงห์ก็มาจากพระสิงห์นะครับซึ่งเป็นจักรพรรดิของพระเครื่องของล้านนาแสนก็มาจากเชียงแสน นะครับล้านก็คือมาจากล้านนา
สำหรับประเพณีการเทศน์มหาชาติ หรือว่าคนล้านนาก็เรียกว่าตั้งธรรมหลวง ฟังธรรมหลวงนะครับ ก็มีทั้ง 13 กันหลักนะครับ แล้วก็มี เปิดการเทศน์ด้วยคาถาพันนะครับ หรือว่าสหัสคาถาเนี่ยนะครับ แล้วก็มีมาลัยเก๊า มาลัยป๋าย การเทศน์พระมาลัยนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ เหมือนกับไปทัวร์นรก แล้วก็ทัวร์สวรรค์ องค์พระเทศน์ที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏ กราบนิมนต์มาเทศน์แต่ละกันเนี่ยนะครับ ผมเชื่อแน่ว่า จะน่าฟังและน่าสนใจ เพราะแต่ละท่านแต่ละองค์ที่มาเทศน์เนี่ยมาจากหลากหลายชาติพันธุ์ นะครับ เป็นทำนองไทยขืนก็มีจากเชียงตุง ทำนองของประเทศลาว ทำนอง ราชอาณาจักรกัมพูชานะฮะ แม้กระทั่งองค์พระเทศที่มาจากเชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน แพร่ แต่ละสำเนียงของความเป็นล้านนาเนี่ยก็จะต่างกันนะครับ
ในช่วงในห้วงของเดือนธันวาคมนี้เรามีโอกาสที่พิเศษจริงๆนะครับ มันเหมาะเจาะกันมากทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะฮะ รูปแบบที่ครบรอบ มหาวิทยาลัยนะครับ 50 ปี โอกาสพิเศษนะครับ ศิลปินผู้ออกแบบพระ ก็ บอกว่าออกแบบแบบสุดพิเศษ นะครับ ทุกอย่างจึงเหมาะเจาะมาก แล้วก็พระที่เราได้เชิญมาร่วมในพิธีเนี่ยทั้ง 5 ประเทศนะครับ โอกาสสำคัญอย่างนี้ ยังไงก็เชิญชวนเลยครับ ว่าในช่วง 3 วันอย่างท่านวัฒนธรรมจังหวัดได้เชิญชวนเนี่ย เป็นโอกาสสำคัญในประวัติศาสตร์จริง ๆ นะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยนะครับที่จริงแล้วเนี่ยทีมงานของเรานะครับผมในคณะกรรมการเนี่ย นำโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุทัศน์คล้ายสุวรรณเนี่ยนะครับเราก็ทำงานมาก่อนเข้าพรรษาแล้ว ก่อนที่จะเข้าพรรษาเนี่ยเราก็มีการประชุมกันหลายครั้ง ในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเราก็ไปนิมนต์พระเพราะพระในพรรษาท่านอยู่ ไม่ไปไหนครับถ้าช่วงออกพรรษาเนี่ยอาจจะไม่แน่นะครับอาจจะไม่ครบก็ได้ แต่ว่าในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเราก็นิมนต์พระที่เกจิอาจารย์ก็ดีพระนักเทศน์ก็ดี ดังนั้นเนี่ยมีความพร้อม 100% ครับ
จะกราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับสื่อมวลชน พุทธศาสนิกชนที่จะเข้าร่วมงานนะครับพุทธาภิเษกและงานเทศน์มหาชาตินะครับพลังแผ่นดินในวันที่ 2 ถึง 4 นะครับธันวาคม 2566 ท่านไม่ต้องเอาอาหารการกินอะไรมานะครับ เพราะว่าเรามีโรงทานตลอด 3 วันนะครับ โดยมีผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายได้ร่วมกันจัดตั้งโรงทานตลอดเวลา ของ 3 วันนี้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ มาแต่ตัวกับหัวใจพร้อมที่จะรับฟังเทศน์ผมให้ขออนุญาตเพิ่มเติมข้อมูลเพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าของกัณฑ์เทศน์นะครับ ในวันนี้นิดหนึ่งนะครับ กัณฑ์แรกเนี่ยจะเริ่มเวลา 21.09 เวลาของวันที่ 2 เทศสหัสคาถาอย่างที่รองสุทัศน์ได้พูดนะครับ โดยตัวผมเองและผู้บริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเป็น เจ้าของกัณฑ์นะครับ กัณฑ์ที่2นะครับ เทศมาลัยเก้าหรือมาลัยต้น รองศาสตราจารย์มาลีบอกคุณและอาจารย์กำธรบอกคุณพร้อมครอบครัวบอกคุณและคณะนะครับ เป็นวันที่2ส่วนในวันที่3เวลา 9 นาฬิกานะครับ เทศมาลัยมาลัยปลาย คุณอุดรพันธ์เครือมูลนะครับหรือเฮียเม้งพร้อมครอบครัวเครือมูลและคณะนะครับ ในวันเริ่ม วันช่วงตี 2นะครับ 2 นาฬิกาใช่ไหมครับกันที่1ทศพรเนี่ยนะครับจำนวน 13 กัน คุณธีรเชษฐ์นันทสุภวัฒน์ประธานกรรมการบริษัทล้านนาคอมจำกัดเป็นเจ้าของกัน กันที่2หิมพานต์ครอบครัวจิตรักษา ครอบครัวสมรักและชมรมข้าราชการบำนาญมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเป็นเจ้าของกันนะครับ กันที่3ทานกันมิสเตอร์หวังเจี้ยนติงหรือคุณกมลกรรมการผู้จัดการบริษัท SC International Trading จำกัดพร้อมครอบครัวและคณะ คุณกมลนี่เป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเป็นชาวจีนนะครับ เป็นชาวจีนที่มาเรียนที่เราและสำเร็จการศึกษาจากที่นี่นะครับ การต่อไปกันที่4วนประเวศนะครับ คุณรัตนาจงสุทธานามณี คุณวันชัยจงสุทธานามณีท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงรายพร้อมครอบครัวจงสุทธานามณีและคณะนะครับเป็นเจ้าของกัน กันที่5ชูชกนะครับดร.นิวัฒน์แจ้งอริยวงศ์พร้อมครอบครัวแจ้งอริยวงศ์และคณะครับกันที่6จุลพลดร.เทพลักษณ์เหลืองสุวรรณพร้อมด้วยครอบครัวเหลืองสุวรรณและคณะ กันที่7มหาพลดร.สิริทัศน์โรจนพฤกษ์นะครับพร้อมครอบครัวโรจนพฤกษ์และคณะ กันที่8กุมารปันนะครับศาสตราจารย์ดร.เกษราวัลย์นะครับ คณบดีคณะพยาบาลศาสตร์นะครับนายแพทย์ชวลิตนินวรางกูลพร้อมครอบครัวนินวรางกูลและคณะเป็นเจ้าของกันนะครับกันที่9กันมัสซีประเทศไทยคุณหญิงมังออนเขมจารุพร้อมครอบครัวและคณะ กันที่9มัสซีราชอาณาจักรกัมพูชาคุณสิริกัญญาสุขสุวรรณพร้อมผู้ช่วยศาสตราจารย์ยิ่งศักดิ์เพชรนินท่านรองอธิการบดีท่านชลิตาท่านผู้พิพากษาเด็กหญิงชมพูนุชเพชรนินนะครับเป็นเจ้าของกัน กันที่9มัสซีประเทศเมียนมานะครับพระครูธรรมนิเทศเจ้าอาวาสวัดมุมเมืองพร้อมด้วยคณะศรัทธาวัดมุมเมือง ประกอบไปด้วยคุณสมชัยธนบัตรชัย คุณรัชนีพัฒนานุภาพ คุณมารีรุ่งชัยพรเป็นเจ้าของกันนะครับ กันที่ 10 สักบัน ดร.กิตติพงษ์เตรัตนชัยนะครับกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยพร้อมด้วยครอบครัวเตรัตนชัยและคณะนะครับเป็นเจ้าของกันกันที่ 11 มหาราช คุณสลักจิตติยภัยรัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายพร้อมคณะนะครับเป็นเจ้าของกันกันที่ 12 ชอกษัตริย์นะครับดร.อนงศรีสิทธิอาสาพร้อมด้วยครอบครัวสิทธิอาสาและคณะบริษัทเชียงรายแลนด์เป็นเจ้าของกันปิดท้ายด้วยกันสุดท้ายกันที่ 13 นครกันคุณสุดสว่างเหล่ารุ่งโรจน์ประธานกรรมการบริษัททวียนมาร์เก็ตติ้งจำกัดพร้อมครอบครัวและคณะเป็นเจ้าของกันอันนี้ 18 กรัมนี่มีครบนะครับกันละ 50,000 บาทนะครับเนี่ยที่พูดถึงไปเนี่ยนะครับที่เป็นการให้เป็นการเป็นเจ้าของกันในครั้งนี้ซึ่งก็ได้รับความเมตตาจากทุกท่านที่เอ่ยนามไปโดยความสมัครใจและความสุขของท่านนะครับที่จะมอบให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายในโอกาสครบรอบ 50 ปีขอย้ำนะครับว่าช่วงวันที่ 2 ถึงวันที่ 4 เมื่อท่านมาร่วมงานนะครับเทศมหาชาติห้าพลังแผ่นดินมาแต่ตัวนะครับไม่ต้องหยิบอะไรมาน้ำท่าอาหารเรามีพร้อมนะครับเอาเสื่อเอาหมอนมาด้วยก็ได้นะครับถ้าท่านจะอยู่ยาวนะครับเพื่อที่จะนอนแล้วก็หลับไปตื่นขึ้นมาแล้วฟังกันเทศต่อไปได้ห้องน้ำห้องท่ามีความสะดวกทั้งหมดทั้งปวงนะครับกราบเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพครับ
ครับกราบขอบพระคุณท่าน